ครับ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง material นะครับขึ้นมาเองนะครับจากค่าความหนาแน่นของ วัสดุนะครับอย่างพวกวิศวกรรมวัสดุต่างๆ เราก็จะรู้ว่า material นะครับที่มีอยู่บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับอลูมิเนียม cast iron เหล็กหล่อ อะไรต่างๆ copper นะครับหรือทองอะไรพวกนี้มันก็จะมีค่าความหนาแน่นของมันอยู่นะครับซึ่งสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับหรือตามหนังสือตามตำราต่างๆนะครับเราสามารถที่จะสร้างวัสดุขึ้นมาเองจากค่าความหนาแน่นนะครับเพื่อมากำหนดให้เป็น material เพื่อหาน้ำหนักหา volume อะไรต่างๆ บนตัวโปรแกรม TopSolid นะครับทำยังไงนะครับสมมุติ ผม สร้างนะครับโฟลเดอร์ขึ้นมา จากนั้นเราทำการคลิกขวานะครับสร้าง Document นะครับ มันจะอยู่ในหมวดของมันจะมีอยู่ 3 หมวด Common Advanced Special นะครับในส่วนของ Material จะอยู่ในหมวดของ Advanced นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ Material ตัวนี้เลยนะครับจากนั้น กดตกลงนะครับเพื่อโชว์นะครับหน้าต่างในส่วนของการสร้าง Material สามารถที่จะทำการ rename นะครับอันนี้สมมุติ เราจะเอาเป็นCopper แล้วกันนะครับCopper CO โอเค นะครับ จากนั้นนะครับหน้าต่างนะครับที่เราต้องใส่ค่าอะไรเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือในหมวดของ category ก็คือหมวดหมู่นะครับว่าcopper เนี่ยในส่วนของตัวที่เราต้องการเนี่ยจะให้อยู่หมวดหมู่ไหนนะครับถ้าหมวดหมู่ตัวโปรแกรมจะมีให้ลักษณะการ แยกหมวดหมู่ให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าอยากให้เลือกง่ายๆเราก็สามารถที่จะอาจจะอยู่ในส่วนของ unclassify ก็คือไม่มีหมวดหมู่นะครับเวลาเลือก material ก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับจากนั้นก็ใส่อะไรบ้างนะครับง่ายๆเลยคือใส่ค่านี้ density นะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดู copper 8.910 นะครับ kg ทับโอเคเราก็เลือกในส่วนของหน่วยได้ unit นะครับตามที่เราหามานะครับอันนี้ผมเลือกตามที่อันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น กิโลกรัม กิโลกรัมต่อ per cubic meter นะตัวนี้นะครับเป็น 8.910 โอเคนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีค่า density ขึ้นมาให้นะครับเราสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ในเรื่องของไป render ไปอะไรนะครับเราก็ใช้ค่านี้เพื่อหา volume และหาน้ำหนักได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็สามารถที่จะทำการ save นะครับโดยทำการ save document โอเคเราก็ปิดเลยนะครับสมมุติผมเปิดชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งนะครับเราก็ทำการให้ material ง่ายๆเลยคือเราสร้างเสร็จปุ๊บทำการคลิกซ้ายลากเข้ามา นะครับไปดูที่ entity นะครับ parameter นะเห็นไหมครับในส่วนของ material ของเราตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าของ copper แล้วนะครับมีรายละเอียด detail อะไรบ้างdensity 8.910 นะครับ system parameter อะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถโชว์บริเวณนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการสร้างนะครับ material นะครับขึ้นมาเองนะครับโดยวิธีการกำหนดนะในส่วนของค่า density จากที่เราหามาหรือจากตำราจากหนังสือต่างๆนะครับง่ายๆนะครับเราก็แค่นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดในส่วนของ material ขึ้นมาใช้เองได้เลยนะครับบนตัวโปรแกรม TopSolid นะครับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับในส่วนของ 4D Corporation นะครับในส่วนของช่อง YouTube Channel นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ